ตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอครับ ตื่นแล้วเหรออ่า นะ ตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอ
あじゃじゃます。
ตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอ โอ้ย โอ้ย ตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอข้างนอกฝนตกหนักเลย เฮ้ยโอ้ยคิดไม่ออกคิดไม่ออกเลยเพื่อนถ้าอยู่ในป่าตอนเนี้ย ฝนตกขนาดนี้จะอยู่กันยังไงเนาะ แต่ทุกตัวได้บ้านหมดแล้วเด็กๆได้อยู่ในบ้านแล้วดูดิ บ้าพาไปดูฝน บ้าพาไปดูฝนว่าฝนตกหนักแค่ไหนข้างนอก ฮะ ดูฝนดิ โอ้เช้าวันจันทร์เพื่อน ดูดิ ตกหนักเลย ตกหนักมาก โอ้ ถ้าเด็กๆยังอยู่ในป่าตอนเนี้ย จะอยู่ยังไงเนาะเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกเลย
แสงไฟนุ่มนวลส่องผ่านม่านบาง คืนนี้อ้างว้าง
โอ้โหยืดยืด
แต่ใจยังมีเธอ
โอ้โหยืดยืดโอ้โหยืดยืดโอ้โหยืดยืด
ทุกลมหายใจ
ยืดยืด
ยังเรียกชื่อเสมอ
โอ้โหยืดยืด
หลับตาก็เจอเธอทุกครั้งไป
ยืดยืดเอาเยอะยืดยืดเอาตัวยืดยืดโอ้โหอ้วนเลย
ไม่รู้ ว่าเธอคิดถึงฉันไหม เหมือนที่ฉันเฝ้าคิดถึงเธอ คืนนี้ขอให้เธอฝันดี